ที่พี่ได้นะ
แล้วมันมีซื้อที่อื่นไหมครับ
ไม่มีเองจะไปซื้อที่ไหนมันไม่มีตอนเนี้ยมันเปิดเป็นเวลา
ใช่เหรอ อ๋อโอเคครับงั้นเดี๋ยวไปทำงานอื่น รอเวลา
โอเคโอเค
ผมมา
โชคดีเว้ย
โอ้ ล้อหลอกไหมล้อหลอกไหม
<laughs> มันขับไปไหนอะวะ
มัน
เดี๋ยวกูได้กระทืบคนกูกระทืบจริงด้วยเอาแม่งมา ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพาไปกระทืบแม่งด้วย
คนส้นตีนเว้ย
burn ยางไว้ burn ยาง มาเลยมาเลย พี่ออนพี่ออนขึ้นรถด้วย พี่ออนมันได้เวลาที่โอมต้องไปจะไปกระทืบแม่ง พี่ออนขึ้นรถ
แป๊บนึงไอ้แฟรงค์
จะไปกระทืบมัน
กู กูดูเชฟผู้หญิงปั้นซูชิในที่นอร์เวย์เนี่ยสวีเดนหรือนอร์เวย์ก็ไม่รู้เนี่ย
เอ้ยมันปะวะ แล้วพี่รู้
เชฟผู้หญิงคนไทยอะปั้น
จัก
นอร์เวย์พี่
ซูชิน่ะ
กันใช่ไหม พี่รู้จักหมูเด้งไหม
เห็นหน้าซูชิโร่อะซูชิโร่ที่เราไปกิน คนดู700อะนั่งปั้นซูชิอะไอ้แฟรงค์มึงเอาบ้างดิ
เอ้ย ผมเอาหน้าอันเนี้ยพวกหน้าปลาช่อนอ่ะ กับข้าวเหนียวอ่ะปั้นอ่ะ
ปลาดุก
ใช่ใช่
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกปลาช่อนอะไร
ไอ้เหี้ยแต่ปลาดุกอร่อยนะเว้ย
ปลานิล ฮะ
ปลาดุกอะมึงเคยกินไหม
เคยกินมันอย่างอร่อยอ่ะพี่
อร่อยเลยเว้ย
กินดิบเปล่าเนี่ย
ตรงมันอ่ะ
สุกดิ
อ๋อกินสุกก็อร่อยเลยแต่ก้างมันเยอะ
ก็เลือกหน่อยไอ้แฟรงค์ มึงอยากกินก้างเหรอ
ไม่ผมกินปลาดุกก้างชอบติดคอ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูอยากไปปั้นซูชิบ้าง ฮะ ฮายาโกะฮิเดนหาค่าวันเกิด
ปิดไปละ
ก็ไปหมดแล้วก็ซื้อ
ลูกชาย แต่เขายังดูเด็กอยู่เลยเนี่ย
โอเคครับพี่
เฮ้ย
ครับครับ
มึงไงเนี่ยมึง burn ยางใส่หน้ากูเมื่อกี้เนี่ย
เบรกมันค้างครับ
อะไรค้างนะ
เบรกครับเบรก
เฮ้ย
กูให้มึงพูดใหม่อะไรค้าง
อะไรค้าง
ไม่ใช่ครับเบรกรถมันค้างครับพี่ชายขอโทษด้วยครับ
กูให้พูดใหม่ อะไรค้าง
อะ
กูให้พูดใหม่
แล้วผมต้องพูดยังไงอะครับพี่ชาย
กูให้พูดอีกรอบ
อืมอืมอืม
ใจจริงครับพี่
อืมมึงไม่มึงตั้งใจหรือเบรกมันค้าง
เฮ้ยมึงกวนตีละเอ้ย
เอ้ยมันหนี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 
ได้มึงเลือนนะมึงเลือนนะ
ได้เจอกันยาวเจอกันยาวๆ เจอกันยาวๆกูบอกแค่นี้นะเจอกันยาว มึงจะลงไหม
เอาดิแฟงเอาดิ
อะไรครับนี่
สุพัฒน์พี่ยังไม่ได้ล้อหลอกเองเลยนะ
เอาโทษพี่เอาเปิดดิ
เออตั้งแต่กลางวันเอ้ยเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์สุพัฒน์ก่อนตั้งแต่กลางวันแล้วเนี่ยมึงด่าพ่อกูเนี่ยกูยังไม่ได้ว่า
ครับพี่
เอา
อะไรมึงสักคำเลย
ก็พี่อัดคลิปแบ็กเมย์ผมอะ
กูไม่ได้อาดไอ้กูเจมอาด
อ้าว อ้าว อ้าว
ก็อยู่ด้วยกันอะไม่รู้ตอนผมเมา
ไอ้พัดแต่มึง
เอามันอาดเองแล้ว
ด้วย
เออ
กูเป็นคนแบกมึงลงมาจากห้องน้ำไปเอามึง
โอ้โห
แบกอะไรบอกให้ช่วยพยุงกูหน่อยแม่งเดินป่อเลยอันนี้พูดเอาหน้านะอันนี้พูดเอาหน้าแต่ไม่ได้ทำนะ
มานะ ไม่ เอง ฟัง เองฟังพี่นะเองบ
ไอสัตว์เอ้ย
เออ
อกพี่ว่าพี่แฟรงค์เอาผมขี่หลังไปหน่อยพี่ก็กลัวเองอ้วกใส่หลังพี่ถ้าพี่เอาเองขี่หลังอ่ะ
เดินป่อเลยนะไม่แต่พี่บอกช่วยแต่พี่เดินป่อนะ
พี่ครับพี่
ไม่แต่พี่ไปตามเองไหม
ตามก็ใช่เอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวกูขอเคลียร์ไอ้นี่ก่อน
มึงเอามา100,000เรื่องจบ
ไม่มีพี่ผมมึงเข้ามา
มึงมีเท่าไหร่มึงมีเท่าไหร่20,000มึงต้องมีขั้นต่ำอ่ะ
ไม่มีพี่
มี
ไม่มีจริงๆ
20,000มึงมีขั้นต่ำอ่ะ
ผมยังไม่ได้ฟาร์มเลยอ่ะเดี๋ยวผมไปดู มีอยู่5,000
ตอแหลไอ้เหี้ยปากมึงตอแหลอะ ไหนมึงถ่ายได้ไหม
พี่เอาไป500พี่เอาไหมล่ะถ้าพี่ไม่เอาพี่ต้องรู้
กูเอา20,000ทำไมเอ้าไอสัตว์นี่ไอสัตว์นี่ไอส้นตีน กูรอไม่หยุดมึงต่อยเป็นเปล่าไอ้เอ๋อไอ้ควาย ไอสัตว์เสือกอยากต่อยปากกูไง <laughs> มึงต่อยมึงยังตั้งการ์ดไม่เป็นเลย เดี๋ยวมึงเจอกูต่อที่โรงพยาบาลด้วย ไอ้เหี้ยมันชกกูเมื่อกี้อ่ะ กูยังเจ็บปากอยู่ด้วยนะ
ใช่เหรอ เอ้ยปากพี่เป็นไรเนี่ย
ปากกูเป็นร้อนไหมมันต่อยปากกูเมื่อกี้
โอเค
กูยิ่งเจ็บเลย
หนึ่งฟังมาก่อน รอให้หมอเอาแม่งกลับโรงพยาบาลละกระทืบแม่งวะ
แต่มันใจกล้าดีนะไอ้เฮียเนี้ย
ไม่แต่มันล้อหลอกพี่นะตอนที่พี่บอก
เอ้ยเอ็งเพื่อน
ให้ไปซื้อกับพี่อ่ะ
ไอ้เสื้อดำเหรอ
เอ้ยอ้าว
ไม่ใช่ครับผมเพิ่งเข้ามา
อ้าว อ้าวแล้วเองขึ้นรถได้ไง
รู้ว่ามันไม่ได้ล็อกอ่ะ
อ้าว กระทืบนะ
จบโลเลยไหมดิพี่
กลัวแม่งสุดอะวันเนี้ย
จุว่าก็ใจเย็นยังไม่ต้องเอามันถึงตายก็สั่งสอนมันไปก่อนถ้ามันยังไม่เข็ดหลาบก็เอาถึงตาย
โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย โมต้องตายตรงนี้แล้วว่ะ แม่กูเป็นผอหมอพ่อกูเป็นผบตำรวจ
โห
เฮ้ยเป็นไง
ไม่มีใครแลมึงละทีเนี้ย มึงจะใช้ชีวิตยังไงวะ
มึงเป็นเกาเหลาอะแต่พี่กูเป็นก๋วยเตี๋ยวอะมีเส้นอะ
ฮะ
อ้าวก็แม่เป็นผอหมอพ่อเป็นผบตำรวจก็มีเส้น
เฮ้ยกูให้เบอร์เขาถูกไหมนี่
แล้วเส้นอร่อยไหมอะ หมอมีไม่ดีไม่เห็นมาชุบมัน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไปโรงพยาบาล
อะไร
เฮ้ยเอากลับโรงพยาบาลเลยครับหมอไอเนี่ย
หมอเอากลับโรงพยาบาลเลยหมอ
เอากลับโรงพยาบาลเลยนะครับ
ผมไม่เห็นศพครับเด้งให้หน่อย มา
ให้อุ้มแม่ไหมอันนี้นี่
ได้ครับได้ผมไม่เห็น
อันนี้นี่อ่ะ เอาไปโรงพยาบาลเลย พี่ออนขึ้นรถด้วย พี่ไลออน
ไปก่อนเลยแฟรงค์
โอเคนะ
กดนิวตันข้อที่สามอ่ะ
โอเครู้มือจัดอุ้ย พี่ออนน่าจะไม่ไหวอ่ะน่าจะสุดละ
เธอ ฉีดยาได้ป่าวะ
นะ เอ้ยเดี๋ยวรถไปจอดเอ้ย